รักมา5 ปีด้วย
นี่
เดี๋ยวปีหน้ามาใหม่อ่ะร้องเลยครับตอนนี้
เดี๋ยวดิ
อ่ะ ฮะ
ตัดสินใจไวมาก
เอาเราตามเป็นคนตามใจคนนะสิ
แม่จ๋าถ้าเกิดลีโอรักร้องรักมา5 ปีเนี่ยแม่ต้องจอง5 ปีรวดเลยนะ5 ปีเลยเนาะ10 ปีก็ได้ปรบมือด้วยแล้วนี่
10ปีก็ได้ โอ้โหขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับคุณแม่
นะครับเจมนทาแล้วก็เยแบนนะครับขอบคุณมากมาก200 สมัยครับ
200 สมัย
ครับ
ขอบคุณครับ
ผมนี่ลีโอนี่เป็นแชมป์200 สมัยผมใหญ่วาเลนไทน์ครับเป็นเบาหวานมา2 ปีแล้ว
คุณพี่ คุณแม่บอก คุณแม่บอก
แม่บอกมึงไม่ได้ออกทีวีเบาหวานไม่ได้ออกทีวี
ยังไงดีตามใจคุณแม่ไหมหรือว่าเดี๋ยวเราค่อยย้อนกลับมา
เดี๋ยว ได้หมดครับเอาเป็นว่าเอา ให้เวลานักดนตรีได้หาโน้ตสักเพลงหนึ่งเอาตามนี้ไปก่อน
อ่ะ ได้ ครับได้ครับ โอเคได้
นะครับตามคิวเราไปก่อนครับผม
งั้นเดี๋ยวผมแถมเพลงของ พี่ต้อมเสรีอีกสักบทเพลงแล้วกันนะครับผมอ่ะฝากด้วยครับ เพลงนี้ครับมอบถึงทุกท่านเลยนะจ๊ะ เรียกพี่ได้ไหม โยกตามพร้อมกันนะฮะ เรียกพี่ได้ไหม แล้วพี่จะให้กินขนมมือหน้า ถ้าเรียกอา ลดมา5,000เรียกลุงเลิกกันไม่ให้สักพันแน่นอน ผมที่ขาวดังดอกอ้อโดนต่อมันต่อยขอบตามันย้อยไม่ค่อยพักผ่อน เรียวแรงนี้ไม่มีย่อหย่อนแน่นอนขวัญตากินกล้วยน้ำว้าครึ่งวีทุกวัน เกิดนานไป นิด หัวใจยังหนุ่มกระช่วยกระชุ่มชะกัน อยู่ได้เพียงแค่20,000 วันท่านยมมาบาลจะให้ไปไหนก็ ไป อยากขอร้องให้น้องเรียกพี่ฝืนใจเอาหน่อย คนหนุ่มเรือน้อยขอกำลังใจขอบคุณครับ ถ้าเรียกลุงเรียกตาที่ไรหัวใจจะวายแทบหมดความหมายของชายชาตรี โอ้โหคุณแม่ ใจปั้มเนาะให้ทุกคนเลย คุณแม่ไม่ให้นักดนตรีด้วยเลยล่ะแม่ ผมพี่ขาวมานั่งนอกก็โดนต่อมันต่อยขอบตามันย้อยไม่ค่อยพักผ่อนขอบคุณครับ เรียวแรงดีไม่มีย่อหย่อนแน่นอนขวัญตากินกล้วยน้ำว้าครึ่งหวีทุกวันขอบคุณครับ เกิดนานไป นี้ หัวใจยังหนุ่มกระช่วยกระชุ่มชะกัน อยู่ได้เพียงแค่20,000 วัน ท่านยมมาบาลจะให้ไปไหนก็ ไป อยากขอร้องให้น้องเรียกพี่ฝืนใจเอาหน่อย คนหนุ่มเหลือน้อยขอกำลังใจ ถ้าเรียกลุงเรียกตาที่ไรหัวใจจะวายแทบหมดความหมายของชายชาตรี ขอบคุณครับ